กับวันนี้ท่านผู้ชมด้วยนะครับ มันไม่กับเกมมินิเวิลด์การสร้างรหัสใหม่ เมื่อกี้จมูกไปโดนอะไรวะ ผมได้ทำการเสีย และผมก็โดนหลอก ผมได้ทำการเสีย เสียถุงมินิไป เก้าสิบเก้า อัน แล้วก็ซื้อแพ็กเกจอีกอันหนึ่งมันเป็นไฟล์ปลั๊กอินอีกอันหนึ่งมันใช้ได้จริงแต่อีกอันหนึ่งมันโดน แต่ผมว่ามันโดนหลอก เพราะว่าทำยังไงมันก็ใช้ไม่ได้อะมันทำยังไงมันจะใช้ได้อะเนี่ย เนี่ยไอ้ไฟล์ปลั๊กอินเนี่ย เนี่ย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 มันใช้ไม่ได้ ผมลองแล้วมันทำไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้เลย มันให้มาแค่สูตรของมันเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองแบบนี้ด้วยนะอ่ะ กดเปิดใช้ ใช้เสร็จแล้ว ปึ๊บ ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มี ไม่มีแม้แต่ทุกช่องเลย ไม่มีเลย ไอ้นี่ก็ไม่มี ตรงสูตรของมันเนี่ยก็ไม่มีเนี่ย ต้องให้ต้องต้องสร้างสูตรใหม่เนี่ย ต้องเก็บถั่วใหม่อีกแล้วแม่ง โคตรเบื่อเลยแม่ง มินิเวิลด์มีการหลอกขายด้วยเหรอ เนี่ยเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่เนี่ย อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ โอ้แม่งโดนหลอกขายไปประมาณยี่สิบเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า มันทำยังไงถึงมันจะทำได้อะ เออใช่ เดี๋ยวลองอีกวิธีหนึ่ง ถ้าวิธีนี้ไม่ได้ก็คือ ลบ ลบ ยอมเสียจริงๆ เพราะลบไปแล้วก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วใช่ปะ เนี่ยวิธีนี้ เปิดใช้ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ คือลบอ่ะ อ้าว ไม่มี ไม่มี ไม่มีลบ ลบไฟล์ปลั๊กอินนี้ออก แม่งอุตส่าห์เสียไปแม่ง มันใช้ไม่ได้อ่ะ เนี่ย กูลบแม่ง คือถ้าเราลบไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้า แต่ถ้ามันมีอยู่ใหม่ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดีอ่ะ เออ เข้าใจปะ มัน อืม คือถ้าเรามีอยู่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ ถ้าเราลบมันก็แบบโล่งใจอ่ะ เออ เข้าใจปะ เนี่ยเปิดใช้มันก็ไม่มีอ่ะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่มี ทุกอันไม่มีเลย จึงมีชีวิตสร้างไว้ สร้างของไว้สูตร สูตรต้องสร้างใหม่ โอ้ ลบไฟล์ปลั๊กอินแม่ง เดี๋ยวจะให้ทุกคนมาคอมเมนต์ ว่ามันต้องทำยังไง ว่ามันต้องทำยังไง หมดร้อนจะจัดๆนะเนี่ย แม่ง อุตส่าห์เสียไปแม่งโอ้ กว่าจะเก็บมาได้แม่ง โอ้ จะลองให้ทุกคนมาคอมเมนต์ ถ้าพันทำไม่ได้จะลบทิ้งแม่ง แล้วผมก็ แต่แค่นั้นแหละ แม่ง